สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเดือนตุลาคมสำหรับเพื่อนๆชาวมังกรลัคนามังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าในเดือนนี้เพื่อนๆชาวมังกรจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างและตอนท้ายนะคะเอมี่ก็จะดูเป็นความรักของคนโสดและคนมีคู่เสริมเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะในเดือนนี้คุณมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องความไม่แน่นอนในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ทั้งเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักได้เลย แต่เรื่องการเงินเอมี่มองว่าเซนส์คุณจะดีนะ คือดูเหมือนแบบว่าเก็งอะไรเอาไว้มักจะเป็นเช่นนั้นตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูจากภาพรวมแล้วนั่นเอง โอเค มาดูการภาพรวมของคุณในเดือนตุลาคมนี้ชาวมังกรหลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะต้องเจอกับเรื่องราวของการตัดสินใจนะ หลาย ๆ คนอาจจะต้องเขาเรียกว่า เดินทางไกลขึ้นนะคะ เพราะว่าเห็นไพ่ The Death ขึ้นมา ไพ่6คทาขึ้นมาไพ่3คทาขึ้นมาคือการมองไปข้างหน้ามองไปในที่แดนไกลนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ คุณหลาย ๆ คนอาจจะมีเรื่องที่จะต้องผิดหวังด้วย เพราะตรงนี้มีไพ่5ถ้วยขึ้นมา ผิดหวังที่นี้คืออะไร คือการที่คุณชาวมังกรหลาย ๆ ท่านน่าจะคาดหวังกับเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปนะคะ มันเลยทำให้การตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณมันอาจจะผิดพลาดไม่ได้ดั่งใจไปนะ สิ่งหนึ่งที่เอมี่อยากจะแนะนำเลยก็คือขอให้คุณปรึกษาคนอื่น ๆ คนภายนอกนะคะ รวมถึงถ้าสมมติว่าจะต้องใช้หลักการของการใช้เส้นสายอะไรบางอย่างนะอาจจะต้องมีการสืบข้อมูลล้วงลับอาจจะถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะต้องเชื่อคนอื่นบ้างนะคะ อย่าเชื่อแต่ความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ผิดหวังกับคนอายุน้อยกว่าด้วยรวมถึงอารมณ์แรงเข้ากับคนที่ต่างวัยเนี่ยค่อนข้างยากนะในช่วงเดือนนี้นะคะ ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังให้ดีเลย มีเกณฑ์ในการเดินทางไกลค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้นะคะ จะเดินทางไปกับใครเพื่อนๆของคุณเองนั่นแหละรวมถึงคนในที่ทำงานด้วยนะ ถามว่าไปกับแฟนได้ไหมไปกับแฟนได้นะคะ แต่ว่าใน moment ที่ถ้าคุณหลายๆคนเลือกที่จะไปกับแฟนอาจจะต่างฝ่ายต่างแบบหมกมุ่นกับการทำงานอะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยแม้ว่าจะอยู่เคียงข้างกันนะตอนนั้นนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์เสี่ยงเงินไปกับเรื่องของการเสี่ยงโชค เสี่ยงหวยเสี่ยงดวงนะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากเสี่ยงโชคฟรีก็อย่าไปใช้จ่ายตรงจุดนี้แค่นั้นเองนะง่ายนิดเดียวเองแต่เราจะทำได้ไหมเท่านั้นแหละนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะไพ่6คทาขึ้นมาพร้อมกับ The Death เมื่อกี้พูดไปแล้ว แต่ตอนนี้พูดย้ำอีกรอบนึงคือไปกับเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณเองนั่นแหละนะคะชวนกันไปไหนมาไหนแทบจะแบบชีพจรลงเท้าเลยแต่ อาจจะเป็นที่ที่คุณไม่ค่อยอยากไปแต่ว่าเฮ้ยจำใจว่าฉันจะต้องไปเพราะอะไรเพื่อนชวนนะคะแต่ถามว่าไปได้ไหมคุณไปได้นะคะ นอกจากเรื่องผิดหวังของคุณแล้วนะคือความคาดหวังของคุณมันเยอะเกินไปนอกจากเรื่องที่ผิดหวังแล้วนะมี8ถ้วยขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยดูแล้วเหมือนคุณอะเข้ากับผู้ใหญ่เข้ากับคนอื่นคนภายนอกได้ดีเข้ากับเพื่อนได้ดีเก็ตปะแต่จริงๆแล้วในใจของคุณรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอฉันเคยได้เป็นที่หนึ่งมากกว่านี้คือเหมือนกับว่าคุณมีความ รู้สึกหรือความต้องการอะไรบางอย่างที่อยากได้อยากมีอยากเป็นมากกว่านี้อีกนิดนึงอะคือ ต้องบอกว่าคนรอบข้างอ่ะอิจฉาคุณนะแต่คุณยังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นนั่นเองดังนั้นคุณอาจจะต้องลดนะคะลดความต้องการอะไรที่มันมากเกินความจำเป็นลงไปแล้วกันเนาะมันมี2ดาวอย่างเงี้ยแน่นอนล่ะคุณใจคุณอ่ะมันมีใจมีหัวใจแค่หนึ่งเดียวใช่แต่ว่ามันเหมือนกับแบบ คือความคิดของเรามันแตกแยกนะคะมันเป็นหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันดังนั้นก็ต้องพยายามที่จะพยายาม นิ่งขึ้นนะแสดงว่าคุณต้องนั่งสมาธิให้มากขึ้นมีสติให้มากขึ้นในหลายๆเรื่องหรือหลายๆเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะโดยเฉพาะชาวมังกรในเดือนตุลาคมมองว่าคุณต้องตัดสินใจกับเรื่องบางอย่างอาจจะรักพี่เสียดายน้องเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะไปในทิศทางไหนดีถูกป่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยก็คือให้เอาจากคือถ้าเป็นเรื่องงานนะให้ดูจากเงินนะคะเรื่องดูจากผลประโยชน์ดูจากลักษณะของประกันสุขภาพใดๆคือสิ่งที่คุณจะได้รับอ่ะง่ายที่สุดแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของการเงินนะให้ใช้เซนส์ของคุณเองนะคะให้ใช้ความรู้สึก ที่คุณคิดว่าเฮ้ยนะตอนนี้คุณควรที่จะจ่ายเงินมันไปดีไหมหรือจะเก็บเงินดีนะคะอีกแง่หนึ่งถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกความรักเขาแนะนำว่าให้คุณปรึกษาคนใกล้ชิดนะคะแต่มี9เหรียญขึ้นมาด้วยอ่ะดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะแต่ว่ามีปัญหาปัญหาคือการที่ดูแล้วมันไม่มีปัญหานี่แหละคุณเลยคิดว่ามันมีปัญหาเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยสบายๆเกินไปหรือเปล่านะมันเหมือนกับว่าคุณต้องการให้มันมีความแบบกดดันในชีวิตของคุณเองอีกนิดนึงบ้างนะคะไม่ใช่ว่านิ่งๆไปขนาดนี้ The High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะกับ Queen คทานะแน่นอนว่าเซนส์ของคุณจะดีรวมถึงคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะคะหรืออีกแง่หนึ่งคือกลับกันได้นะคือเลข2แล้ว The High Priestess อีกแง่หนึ่งคืออะไรคุณเอาเรื่องของความรักมาข้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานคือต้องการให้เขาคนนั้นเพื่อนคนนั้นคนนี้ของคุณเจ้านายของคุณอะรู้ว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะตอนนั้นแต่คุณแค่ไม่แสดงออกมาแต่ว่า เซนส์น่ะคุณแค่รู้สึกข้างในแต่ว่าไม่ยอมเปิดเผยว่าเฮ้ยเนี่ยฉันต้องการให้เธอเป็นแบบนั้นแบบนี้นะชาวมังกรลองทบทวนตัวเองดูจริงๆสักนิดนึงนะคะว่าในช่วงนี้คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าคุณเริ่มเป็นเมื่อไหร่เริ่มแบบ พูดอย่างแต่ต้องการให้เขาทำอีกอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยต้องเริ่มแบบมาฝึกฝนตัวเองว่าคำพูดของเราที่เราต้องการสื่อคืออะไรกันแน่นะคะมีไพ่สี่ถ้วยนะ The Hermit แล้วก็ Princess of Cups นะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่ดีเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าก็อย่า คือไม่อยากให้ตัดโอกาสตัวเองเอางี้ดีกว่านะแต่ The Hermit ที่ขึ้นมาคือคุณก็ไม่ค่อยอยากที่จะแบบไปยุ่งเกี่ยวกับใครมากนักด้วยอ่ะแต่ว่ามันเป็นไพ่ เหมือนเป็น Page of Cups ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนกับคุณต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเจอผู้คนใหม่ๆซึ่งเนี่ยแหละคือการที่ชาวมังกรหลายๆคนไม่ค่อยอยาก แต่เพื่อนใหม่อ่ะจะทำให้คุณเจอกับอะไรดีๆได้งงป่ะมันก็เลยแบบสวนกระแสตัวเองเห็นว่าสองจิตสองใจฉันอยากทำนะแต่ฉันไม่อยากทำขอดูสักนิดนึงนะคะสองดาบคือเรื่องอะไรโอ้โห สองดาบที่ขึ้นมานะคะคือไพ่ The Chariot การเดินทางชัดมากเลย การเดินทาง The Chariot นะคะ Knight of Swords 6 เหรียญการต้องไปช่วยเหลือคนอื่นโดยที่คุณไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเลยไม่ได้บอกว่าทำอะไรต้องหวังผลนะแต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องอารมณ์ว่าไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราต้องไปช่วยเพราะสงสารหรือเป็นห่วงเป็นใยแล้วสองดาบคือรู้เลยว่าเราต้องไปช่วยคนที่เขาให้ร้ายเราอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยน่าเบื่อถูกป่ะซึ่ง ถามว่าคุณทำบ้าคุณทำเว้ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นคุณค่าของตัวคุณนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะขอดูสักนิดนึงทำไมถึงขึ้นไพ่ The Death นะคะ โอเคจากในไพ่ที่เปิดออกมา The Death นี่จะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกอารมณ์อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณเข้าไม่ค่อยถึงอารมณ์ของตัวเองเข้าไม่ถึงสิ่งที่ คือความมั่นคงของคุณอ่ะมันโดนสั่นคลอนมันรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากนักในเดือนนี้นะคะทางแก้ของคุณเลยก็คือ นั่งสมาธิให้เยอะขึ้นแค่นั้นเองนะ นั่งสมาธิจะช่วยได้ไหมคืออยากได้อะไรก็อาจจะเขียนออกมานะแทนที่จะคิดแล้วก็พูดออกไปในเวลานั้นใช่คุณอาจจะต้องแบบถี่ถ้วนกว่านี้นิดนึงอ่ะไม่ใช่ว่า อยากทำอะไรก็ทำเลยอาจจะต้องมีการวางแผนจัดระเบียบความคิดของตัวเองก่อนที่จะทำนะคะเพราะ The Death ขึ้นมาคือมันห่างไกลจากความเป็นตัวเองแสดงว่าคุณสูญเสียแน่ๆต้องมีใครบางคนที่แบบที่ต้องแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยพูดไปแล้วก็กลัวทุกคนจะไม่เข้าใจแต่เอมี่มั่นใจว่าเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ โอเคขอดูเรื่องการงานสำหรับชาวมังกรในเดือนตุลาคมหน่อยนะคะชาวมังกรการงานของคุณในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดีนะคะ ถ้าอยากทำงานเสริมถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าขอให้คงความเป็นตัวเองเอาไว้ สี่เหรียญดูยากที่คุณจะลงทุนเพิ่มอ่ะ คือถามว่าคุณทำงานเสริมได้ไหมคุณทำได้คือได้รายได้หลายทางอย่างเงี้ยได้นะคะแต่ว่าดูแล้วคุณเหมือนจะไม่ค่อยทุ่มเทให้กับอะไรเลยเหมือนตอนเนี้ยเป็นช่วงที่คุณดูอยากอยู่นิ่งๆมากๆเลย The Sun ที่ขึ้นมานะคะ ทำงานเสริมกับที่บ้านได้นะแต่ว่า The Sun ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนกับไม่ได้อยากปรับตัวเข้าหาใครอยากให้คนอื่นปรับตัวเข้าหาเรามากกว่าคือมังกรดูแล้วเหมือนไม่ค่อยอยากที่จะมี participate กับคนอื่นๆเท่าไหร่นักนะคะและระวังเรื่องการงานด้วยอาจจะมีเกณฑ์ในการต้องเดินทางปุบปับนะคะรวมถึงอาจจะได้รับโอกาสหรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆได้ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้คุณยึดติดกับเรื่องอะไรคะของการงาน เนี่ยถ้าเกิดคุณจะต้องย้ายบริษัทย้ายที่ทำงานนะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเปลี่ยนเลยสถานที่ทำงานนะตรงนี้สบายๆกับฉันแล้วฉันเหมือนอยู่ใน comfort zone แล้วคุณเลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแม้ว่าจริงๆแล้วจะมีคนมานำเสนองานอะไรดีๆให้กับคุณอะแต่คุณก็เลือกที่จะไม่เอาฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่านะก็เลยอาจจะต้องดูว่าโอกาสคุณมันอาจจะหลุดลอยไปไหมเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเป็นเรื่องงานให้ดูเรื่องของผลประโยชน์สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะลองตัดสินใจดูอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะหรือถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรก็ มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ @emmieshoro <laughs> ขายของสำหรับเรื่องการเงินล่ะชาวมังกรการเงินในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มีโอกาสที่ดีนะคะการเงินอาจจะมีเกณฑ์ในการได้รับโอกาสในการเขาเรียกว่าหาเงินออนไลน์ทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินอาจจะได้เป็นความภาคภูมิใจมากกว่าเช่นสมมุติว่า ทำ ช่อง YouTube อย่างเอมี่เงี้ยสมมติใช่ป่ะคือเอมี่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องได้เงินจากการที่เพื่อนๆดูโฆษณาให้เอมี่แล้วมันจะรู้สึกสบายใจภูมิใจแต่เอมี่ชอบในการเห็นคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมาเมนมากกว่ามันทำให้เอมี่รู้สึกว่าเฮ้ย happy กว่าอันนี้ก็เหมือนกันเลยชาวมังกรหลายๆคนอาจจะได้รับในเรื่องโอกาสในเรื่องของการเงินที่แบบมีความมั่นคงมากขึ้นการเงินที่ได้รับจาก ที่ใหม่ๆนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่ามันเป็นการเงินที่แบบมันมีมูลค่าทางจิตใจอ่ะเพราะว่ามันเป็นไพ่คทามันไม่ใช่เป็นตัวเงินถูกป่ะมันเป็นมูลค่าทางจิตใจที่ทำให้คุณรู้สึกเฮ้ยฉันอยากทำมันมากขึ้นนะกับบางสิ่งบางอย่างที่ฉันกำลังจะทำมัน มีไพ่ควีนถ้วยนะคะแล้วก็ The Fool เรามองว่านะคุณดูมีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็มีการเสียโอกาสเหมือนกันเพราะเป็นไพ่ The Fool เป็นเลขศูนย์นะคือมันเหมือนกับดูรั่วเป็นเลขศูนย์นะมันก็เป็นดูรั่วอยู่แล้วสังเกตได้เลยว่าใครนะคะที่เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่มีเลขศูนย์อยู่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ใดๆอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วเข้าเร็วออกเร็วเสมอนะเลขที่บัญชีใดๆก็ได้โทรศัพท์อะไรก็ได้นะคะถ้าคุณมีเลขศูนย์อยู่ในนั้นมันจะอยู่ในแต่ละตำแหน่งเนาะถ้าเกิดยิ่งอยู่หลังสุดนะแน่นอนเลยว่า คือมีเกณฑ์เงินรั่วได้ชัดเจนมากๆเลยแล้ว Queen's Cup ขึ้นมาคือชอบบริจาคเงินให้กับคนอื่นเนี่ยเรื่องเงินนี่กังวลมากเลยชอบช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินตัวนะคะก็ระมัดระวังกันเอาไว้ไม่มากก็น้อยละกันเนาะขอดูสักนิดนึงว่าสี่ถ้วยในพื้นดวงของคุณคืออะไรนะคะ คือต้องระวังตัวเองนิดนึงนะสี่ถ้วยคือการที่แบบคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะ The Sun ยิ่งขึ้นมาอีกอะคือไม่ค่อยปรับตัวเข้าหาใครแล้วก็จะชอบผิดหวังกับคนอื่นเพราะตัวเราเองคาดหวังมันเกินไปนะคะควีนถ้วยขึ้นมาแบบนี้มันชัดเจนมากๆเลยว่าคุณหลายๆคนมักจะเหมือนแบบเอาตัวเองอะเข้าไปแบบผูกติดกับความคิดของคนอื่นดังนั้นก็พยายามลดลาวาศอกตรงนี้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะในเดือนนี้ตุลาคือขอให้คุณผ่านพฤศจิกายนไปให้ได้นะเพื่อนๆชาวมังกรจะค่อยๆ happy และค่อยๆดีขึ้นเลยนะคะมาดูคนโสดความรักของคนโสดสักนิดนึงแล้วกันเนาะคนโสดค่ะความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคุณรู้สึกอย่างไรอยู่โอ้โห สองดาบ ลังเลนะอยากมีแต่ก็ไม่ได้อยากมีนะคะถ้าตอนนี้คุณมีคนคุยบอกเลยอึดอัดนะคะคุยไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะมีแต่จะแย่ลงด้วยซ้ำมี5คทาเข้ามาอีกยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่ามีแต่เกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งมีแต่เกณฑ์ขัดอกขัดใจนะคะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้และ คนโสดหลายๆคนถ้าเกิดคุณมีคนคุยนะเอมมี่บอกเลยคุณอยากเลิกคุยแล้วอะถ้ามีคนเข้ามาจีบคุณก็รู้สึกแบบเอาไงกันแน่วะอะไรเงี้ยพอเถอะเลิกกันไปเถอะหรือว่าแบบไม่ต้องยุ่งกับฉันเถอะอะไรเงี้ยเหมือนมันไม่มีความชัดเจนกันเองอะสี่เหรียญตัวคุณเองต้องถามด้วยว่าตัวคุณชัดเจนหรือเปล่าว่าอยากมีนะคะคุยแล้วเปิดใจให้เขาจริงจังหรือเปล่าเพราะอะไรทำไมไพ่ถึงบอกเราแบบนี้คุณยังไม่เจอคนที่ใช่คุณยังหาโอกาสใหม่ๆอยู่อะไพ่ที่ขึ้นมามันชัดมากเลยว่าณตอนนี้คุณยังไม่ได้รู้สึกแบบดีกับคนคนนี้ที่เข้ามาถ้าเกิดคุณเจอคนคือเจอคนที่ไม่ตรง criteria สมมตินะคุณต้องการคนที่อายุมากกว่าแต่คนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณมันเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งที่คุณคิดเอาไว้แล้วว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่หรือว่าในความรักของคุณกันแน่นะแต่ว่าคนที่เข้ามาตอนนี้มันยังตอบโจทย์คุณณจุดนี้ไม่ได้นะคะถ้าอยากมีควรทำอย่างไรดีเอาแค่มีคนคุยก่อนก็ได้เนาะคนโสดให้ไม่เหงาให้ไม่เหงากรุบกริบ ถ้าอยากมีทำอย่างไรดีโหยากมากเวอร์อันนี้พูดเลยนะยากมากเลยอะถ้าอยากมีคือต้องคุยอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าไพ่ขึ้นมาเป็น The Emperor นะคะ8ถ้วยแล้วก็7เหรียญคือต้องถามตัวเองก่อนว่าต้องการจริงหรือเปล่านะคะคนโสดหลายๆคนชาวมังกรดูแล้วยังไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนขนาดนั้นแล้วคุณรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงเดือน สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะแล้ว8ถ้วยคือคนที่เข้ามาแต่ละคนคือยังแบบมันยังไม่พอใจเราอะบางคนเลยเลือกที่จะคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือคุยผ่านในอินเทอร์เน็ตไปเลยนะแต่ดูแบบนี้แล้วคือ ถ้าจะพัฒนาได้จะได้มาจากเพื่อนเนี่ยแหละ คนสนิทคนใกล้ชิดพัฒนาจากเพื่อนมาเป็นคนรู้ใจอะไรแบบนี้อาจจะดูแล้วมีแนวโน้มที่ดีมากกว่านะคะ หรืออีกแง่หนึ่งคือคุณอาจจะได้เจอคนแบบที่เขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะในคนโสดหลายๆคน ซึ่งก็ไม่เอาอีกถูกปะ ก็ไม่แน่นะคะไม่แน่ถ้าเกิดเขา สามารถตัด ปัญหาอะไรที่ค้างคาของฝั่งนั้นได้คนโสดก็อาจจะได้เรียนรู้หรือได้รู้จักแต่ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเจอแต่คนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาคุยก็ให้ระมัดระวังเอาไว้สักนิดหนึ่ง โอเค คุณกำลังจะได้เจอไหมคุณกำลังจะได้เจอแล้วนะคะ A new love ขึ้นมา แต่เป็น a new love with no commitment นะ และอีกใบหนึ่งขึ้นมาเป็น secret นะคะ แสดงว่าอะไรเขามีความลับอะไรบางอย่าง ถ้ามีคนที่เข้ามาหาคุณนะ ในช่วงเดือนนี้แน่นอนเลยชาวมังกรคุณจะเจอกับคนที่ดูแบบมีลับลมคมในอ่ะ มันมีไพ่ the secret เข้ามา no commitment น่ะ มันจะคุยไปเรื่อยๆ เป็นอารมณ์แบบคู่ขนานนะคะ จะไม่สามารถที่จะหาจุดที่แบบมาเชื่อมต่อกันได้จริงๆ แล้วไพ่ขึ้นมาว่า start anew give it to God และ look forward นะคะ แสดงว่าอะไร ไพ่ก็ยังบอกให้คุณพยายามนะ เริ่มต้นใหม่ให้ได้นะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยวางไปซะนะคะ ให้มองไปข้างหน้าไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้า คุณน่ะจะเจอกับอะไรถูกป่ะ มันต้องเดินเข้าไปไม่รู้ว่าตรงนี้จะมียาพิษ จะมีหินมีอะไรขรุขระทางเดินจะแคบหรือสบายยังไงอะแต่คือคุณก็ต้องมองไปข้างหน้าเพราะว่าอะไรมันยังมีหนทางอีกตั้งเยอะให้คุณต้องพิสูจน์นะคะสำหรับคนโสดหลายๆคนเอมี่มองว่าถ้าเกิดเจอในช่วงเดือนนี้อาจจะต้อง keep การพูดคุยไปก่อนนะแต่ว่ายังอาจจะไม่อยากให้ไปมี commitment ขนาดนั้นเพราะคุณนั่นแหละที่จะเบื่อเองเพราะตัวคุณยังสับสนอยู่เลยกลัวคุยคุยไปแล้วก็จะรู้สึกแบบเอ้ย มันไม่ใช่อ่ะเราก็มาเสียใจทีหลังนั่นเองนะคะสำหรับคนมีคู่ สถานการณ์ตอนนี้คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ก็มีปัญหาเดิมๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่บ้านได้นะ ดูแล้วนะคะลักษณะของคุณทั้งคู่เนี่ยคือไพ่ King of Cup คือเหมือนกับสังคมดูเท่าๆกันนะดูโอเคดูเหมือนแบบไลฟ์สไตล์ดูใช่ดูคลิกกันสถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ได้มีอะไรที่ต้องหือต้องอือขนาดนั้นแต่พอมันมี8ดาบมันก็คือ8ดาบคือเรื่องอะไรเนาะไม่ค่อยพูดคุยกันจริงๆคือสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยคือต่างฝ่ายต่างไปไหนเราไม่ค่อยบอกกันเท่าไหร่หรือบอกก็ไม่ได้บอกแบบจริงๆ 100% ขนาดนั้นนะมีการแบบ มีการให้แก็บช่วงเวลาเช่นเดี๋ยวฉันจะกลับตอน 4 ทุ่มแต่สุดท้ายคุณกลับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ยคือไม่พูดกันหมดแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำไม่ได้ก็อย่าพูดได้ไหมนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะแต่เราไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์นี้ก็อาจจะต้องมีการยืดหยุ่นกันบ้างแล้วกันเนาะถ้าคิดว่า สามารถทุ่มเทให้กับคนคนนี้ได้จริงๆแล้วกันนะแต่ทีนี้นะคะไพ่บอกเลยว่า 10เหรียญนะมันอาจจะมีเรื่องราวของครอบครัวความมั่นคงอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องคิดเยอะนะคะแน่นอนพอไพ่มันขึ้นมาเป็นอีก2ใบพอเป็นประกบกัน5ใบปุ๊บมี7ถ้วยแล้วก็2ถ้วยอาจจะต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันคือคุณพยายามคุยกันแหละแต่ว่ามันฟุ้งไปหมดเลยมันเยอะไปหมดเลยเรื่องที่คุยกันมันก็เลยดูแบบจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกนี่คือสถานการณ์ที่คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่างคุณมันก็คือเรื่องเดิมๆและสิ่งที่คุณจะเจอในเรื่องถัดๆไปคืออะไรในเดือนตุลาคมนี้คุณจะเจอกับเรื่องอะไรคะคนมีคู่ชาวมังกร คือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยแบบ say yes ไม่ค่อยโอเคกับการคบกันของเราสองคนอาจจะต้องหาเวลาที่จะพาท่านไปเที่ยวบ้างนะพาท่านไปกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการเหมือนเปิดประตูชัยให้กับเราในอนาคตเนาะดูแล้วเข้ากันได้ดีแต่ติดเรื่องครอบครัวเลยเพราะมีดูแล้วแบบมีเรื่อง10ถ้วยขึ้นมาถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหากับครอบครัวก็อาจจะเข้าไม่ถึงครอบครัวฝั่งเขาก็ได้นะคะ ดูแล้วเครียดอะกับปัญหาเรื่องนี้ แต่ก็ต้องทำใจเพราะมันมีไพ่6เหรียญ คือเอมี่ก็ไม่ค่อยอยากจะไปแตะเรื่องอะไรแบบนี้นะ เพราะมันค่อนข้าง sensitive เนาะ แต่ดูแล้วสิ่งที่คุณจะเจออีกเรื่องนึงคือ The Devil กับ4ถ้วย แน่นอนว่า4ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว มันมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณต้องทำโดยที่ คุณอยากให้ผลมันออกมาดีอะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทุ่มเทมามันอาจจะไม่ได้ดี 100% ขนาดนั้นนะคะ The Devil ที่ขึ้นมาเลย คุณรู้สึกว่ามันมีผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างที่อยู่ภายใต้เงื่อนงำเหล่านั้น สิ่งที่คุณจะเจอทำไมถึงขึ้นไพ่ The Devil ขึ้นมา เนี่ยคุณไม่พอใจกับสิ่งที่เจอจริงๆเนี่ย เหมือนคุณตั้งใจทำอะไรไปแล้วมันแบบมันไม่ได้ ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าฉันต้องทำใจด้วยตัวของฉันเองจริงๆหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆคนมีคู่จะเจอ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้สักนิดหนึ่ง คือที่ให้ขอคำแนะนำจากไพ่เพราะว่าดูจากภาพรวมแล้วอะมันอาจจะไม่ได้มี เรื่องที่ดู เครียดขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันดูแล้วมีละอองไออะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรอะ และคำแนะนำจากไพ่คือ2เหรียญการตัดสินใจนะคะ ระวังการโลเลของตัวเองด้วยมี5คทาอะไรที่ลดลาวาสอกกันได้ก็ลดสักนิดนึง ความโลเลของคุณเนี่ยแหละจะทำให้เกิดเป็น คือความโลเลกับความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยแหละ จะทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันหรือทำให้รู้สึกว่ามันห่างไกลกันได้นะ สิ่งหนึ่งที่เอมี่จะแนะนำเลยคืออย่าประชดนะคะในเดือนนี้ไม่เกิดประโยชน์ อารมณ์ว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดจากคำพูดของเขาได้ง่ายเขาอาจจะเข้าใจผิดกับการสื่อสารของคุณได้ง่ายนะแสดงว่าสิ่งที่คุณจะเจอในหลังจากนี้ไปอย่าประชดประชันซึ่งกันและกันจะดีที่สุดReconciliation นะคะ Wait for the one แล้วก็ unforgettable นะมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันลืมกันไม่ได้มันมีเรื่องราวเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตหรือคนรักเก่ากลับเข้ามาก็ได้แต่เอมี่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องราวเก่าๆซะมากกว่านะคะ Wait for the one คือคุณรอใครบางคน คนมีคู่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณรอคนเก่าเราบอกเลยว่ามันสั่นคลอนคุณแน่ๆนะเพราะว่าคือไพ่สามคทาที่มันขึ้นมาตรงนี้มันเป็นเรื่องรักสามเศร้าได้ไหมได้แต่ว่าเอมี่ไม่อยากให้ไปมองจนจุดนั้นแต่เอมี่กลัวว่า จะมีอิทธิพลของเรื่องเก่าๆกลับมาแล้วทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหาซึ่งกันและกัน แต่ไม่ได้อยากบอกถึงขนาดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสองสามคนนะแต่มีแนวโน้มของบุคคลที่3ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตและทำให้เกิดความรู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วอะ ไพ่บอกให้คุณ just love นะคะ celebrate you และ be patient คืออดทน อดทนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังจะเข้ามาขอดูสักนิดว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรอ ก็มีแนวโน้มคือส่องกันไปส่องกันมาเอาเป็นว่าถ้าเกิดคนรักเก่าของคุณเป็นเพื่อนอะที่ยังคุยกันอยู่ก็มีแนวโน้มว่าจะสนิทกันมากขึ้นนะคะ คนรักเก่าของคุณถ้าเกิดแบบอาจจะเจอได้จากการเดินทางหรือถ้าเกิดจะต้องมีการ reunion กันแล้วต้องไปเจอกันอะไรแบบนี้มีโอกาสเจอได้จริงๆแต่ ยังไงคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันเนาะระหว่างคุณทั้งคู่หรืออีกแง่นึงคือคุณทั้งคู่มีเรื่องราวความทรงจำอะไรบางอย่างในอดีตที่ตอนนี้กลับมามีอิทธิพลกับชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั่นเองแน่ เป็นการสรุปจบที่ดูแล้วเครียดกว่าเดิมอีกนะ แต่อยากให้ฟังเสียงเอมี่แล้วคลึกครื้นไปด้วยกันนะคะ อันนี้อยากรู้มากทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมนี่ทำท่ามกลางฝนที่ตกอย่างหนักหน่วง มีพายุเข้าในที่ไหนก็ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วกันเนาะก่อนจากกันไปเรามาสรุปให้กับชาวมังกรสักนิดหนึ่งชาวมังกรเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ขาช่วยบอกมาหน่อยว่าบทสรุปของชาวมังกรในเดือนตุลาคมในเรื่องที่จะเจอคือเรื่องอะไร Page of Wands นะคะ Knight of Swords นะ The Temperance 7เหรียญนะคะ แล้วก็ The Magician ว้าว ระวังการเป็นตัวเองมากจนเกินไป อยากให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในเดือนนี้นะ รวมถึงคุณอาจจะต้องเจอกับการเดินทางที่รวดเร็วนะคะ ความกดดันความ aggressive หรือเจอเรื่องราวที่เขาเรียกว่าคำพูดทำร้ายจิตใจนะ ก็ต้องปล่อยวางแล้วต้องพยายามที่จะปรับตัวให้ดีเข้ากับแต่ละสถานการณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แต่ถ้าเอมี่ดูแล้วชาวมังกรผ่านไปได้ไหมเอมี่มองว่าคุณผ่านไปได้ แต่ว่าอาจจะต้องลดความคาดหวังในตัวเองลงนิดนึง อย่างที่บอกไปอย่าไว้ใจอะไรมาก แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรมากจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการเสียใจหรืออาจจะรู้สึกท้อแท้ใจกับเรื่องบางเรื่องหรือคนบางคนได้ สถานการณ์หลาย ๆ อย่างของคุณยังต้องรอการพิสูจน์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่เดือนนี้ The Magician ขึ้นจะทำอะไรก็อาจจะต้องคงความเป็นตัวเองไว้ เพราะว่าเอมี่บอกแล้วว่าคุณจะสูญเสียความเป็นตัวเองเนาะ แสดงว่าคุณจะต้องพยายามเป็นตัวของตัวเองให้มาก แล้วก็ก่อนที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรก็อาจจะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็พยายามในการที่จะพิสูจน์หลาย ๆ อย่างด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าอย่างน้อยมีไพ่ The Magician ขึ้น แสดงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ก็ต้องมีความยืดหยุ่นในตัวเอง โอ้โห ดูสับสนนะ ดูต้องทำให้เป็นตัวเองด้วย แล้วก็ต้องยืดหยุ่นด้วยนะ แต่เรามั่นใจว่าเพื่อนๆชาวมังกรสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าใครเครียดกังวลใจและอยากหาที่ระบายก็มาดูดวงส่วนตัวกับเอมี่ได้ที่ @emmieshoro ทักกันมาได้เลย ขอบคุณนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ เพราะว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเอมี่ได้อย่างมากทีเดียว สวัสดีค่ะ